แม่ค้าดอกไม้สดปากคลองตลาดเริ่มคัดแยกดอกมะลิตามคุณภาพเพื่อเตรียมขายให้กับลูกค้า ได้ซื้อไปร้อยพวงมาลัยมอบให้กับคุณแม่ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ แม่ค้ารายนี้บอกว่าปกติจะขายส่งดอกมะลิราคาลิตรละ 300-350 บาท และจะขายดีมากในช่วงใกล้วันแม่ แต่ในปีนี้เศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวทำให้ยอดขายไม่เพิ่มเท่าที่ควร ส่วนราคาดอกมะลิก็ไม่ได้ปรับขึ้นมากนัก เพราะปีนี้มีผลผลิตดอกมะลิออกสู่ตลาดมาก
ก็เกี่ยวกับอากาศ ถ้าฝนตกเยอะๆมะลิก็จะดอกน้อยก็จะราคาสูง ถ้าช่วงนี้อากาศดี แล้วคนก็เหมือนกับแบบทำออกวันแม่กันเยอะมะลิก็เยอะเพียงพอกับท้องตลาดค่ะ ราคาก็จะไม่แพงมาก
ส่วนบรรยากาศที่แผงค้าพวงมาลัยดอกมะลิสดกลับมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อหาไม่ขาดสายแทบทุกร้าน ส่วนใหญ่จำหน่ายในราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อย พ่อค้าแม่ค้าบางรายบอกว่า ปีนี้ดอกมะลิค่อนข้างล้นตลาดทำให้มีราคาไม่สูง เป็นผลให้ต้นทุนของพวกเขาลดลง จากเดิมหลักหมื่นเหลือเพียง 7-8,000 บาท ทำให้ขายพวงมาลัยได้ในราคาที่ไม่สูงมากนัก
ช่วงมานี้ปีนี้มะลิไม่ค่อยแพงมากเราก็ไม่ต้องปรับราคาอะไรมากมายก็ขายพอๆกับปีที่แล้วอะค่ะเพราะราคามะลิก็ไม่ขยับตัวขึ้นมากเราก็ ไม่แพงมากเหมือนปีก่อนๆนะคะปีนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีอะเนาะมันก็ขายได้น้อยลง คนก็ไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็ประหยัดกันนิดนึง
ก็ใกล้เคียงกับทุกปีนะครับ ราคาปีนี้ก็จะถูกลงนิดนึง ปรับราคาจาก ทางตลาดเองมันก็ไม่ใช่ทั้ง 100% ราคานี่ปรับตั้งแต่เริ่มจากสวน
วันแม่แห่งชาติสามารถสะท้อนสภาพเศรษฐกิจ จากบรรยากาศของการซื้อขายดอกมะลิที่ปากคลองตลาด ศูนย์กลางดอกไม้แห่งใหญ่ของประเทศ ช่วงเวลานี้บรรยากาศที่ตลาดดอกไม้จึงอบอวลไปด้วยความรัก ที่หลายคนตั้งใจนำดอกมะลิไปร้อยพวงมาลัยมอบให้คุณแม่ เพื่อแสดงออกถึงความรักต่อแม่อย่างเปี่ยมล้นหัวใจเหมือนเช่นทุกปี ทีมข่าว NewsConnect Channel รายงาน